อันนี้เราไปที่ข่าวสารคนพิการกันต่อเลยนะครับ สภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ก็มีการเปิดรับสมัครบุคคลออทิสติก และก็บุคคลที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษที่สนใจฝึกทักษะการทำงานจริง แล้วก็ฝึกทักษะในทางสังคมนะครับ ก็ เข้ามาสมัครกันได้นะครับ เป็นการฝึกงานในสำนักงาน ฝึกงานจัดเรียงสินค้าและงานบริการต่างๆนะครับ มีการพัฒนาทักษะการสื่อสาร พัฒนาทักษะมารยาททางสังคม แล้วก็การปรับตัวนะครับ คนที่จะสมัครนั้นนะครับ คนพิการที่สนใจบุคคลออทิสติกที่สนใจนะครับ ต้องอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ สื่อสารเบื้องต้นได้ เดินทางด้วยตัวเองได้นะครับ เอกสารการที่จะมาสมัครต่างๆเนี่ยนะครับ ก็มาส่งได้เลยที่มูลนิธิออทิสติกไทย ซอยบางพรม ยี่สิบเก้า เขตตลิ่งชัน กรุงเทพ นะครับ หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมไปที่ครูฟ้าครับ หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นที่หน้าจอแล้วนะฮะ นะครับ ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด แปด สาม เก้า ห้า นะครับ สภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยนะครับ ใครที่จะ มาฝึกงานนะครับ ฝึกทักษะต่างๆนะครับ ก็ติดต่อไปได้เลยที่ หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นที่หน้าจออยู่ในขณะนี้นะครับ
ปัญหาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทางสร้างเพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์